ครับพบกับผมอีกแล้วครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวยาเร่งน้ำยางนะครับ นี่ครับ ยาเร่งน้ำยางก็ ถ้าทุกคนอยากทาก็ไปหาดูเองนะครับ อันนี้ผมไม่ ไม่ขอเสนอยี่ห้อยานะครับ ว่าผมใช้ยี่ห้อยาอะไรนะครับ ก็มาดูวิธีการ ทายาน้ำยางกันครับ ว่า จะทากันยังไงครับ มาดูกันนะ ก็มาดูการทายานะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาสีฟันครับ ผมก็ จะใช้จุ่ม จุ่มยานะครับ จุ่มยาทาเร่งครับ ยาที่ผมทาทาเร่งนะครับ ผมจะบอกว่าผมใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยาที่แรงที่สุดนะครับ ยางออกเยอะที่สุดนะครับ แล้วผมก็วิธีการทานะครับ ก็ดูนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ ถ้าทาเยอะนี่ เรื่องออกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวออกเยอะเกินน่าจะตายนะครับ นี่ครับ การป้ายป้ายป้ายบนหน้ายางหรือผิวยางที่เรากรีดก็ได้นะครับ แต่ของผมจะทาทาเอาข้างบนครับ ผมทาสองรอบนะครับ แบบนี้นะครับ ทา ไม่ต้องทา จนเปียกมากนะครับ ของของผมทาแค่สองรอบนะครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ ไม่ต้องใช้เยอะครับ ถ้าใช้เยอะนี่หน้ายางมีสิทธิ์ตายได้นะครับ เราทานิดเดียว นิดเดียวก็ออกเยอะแล้วครับ มาดูต้นสุดท้ายครับ นี่ครับ ทานผมใช้การทาเหนือตัวที่กรีดแล้วนะครับเรือ เราจะทาตรงที่กรีดลงไปก็ได้ครับ ได้เหมือนกันครับ หลังจากเราทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้ตัวยาจะทำงานครับ เรื่องออกนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนกรีดกรีดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนกรีดนะครับ ว่ายางมันจะออกเยอะขนาดไหน ไอยาที่ใช้ผมใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูว่ามันจะออกเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปที่เรียบร้อยนะครับ มาดูครับ ว่าที่เราทาน้ำยางไปนะ ยางมันจะออกไหลดีแค่ไหนมาดูกันครับ อันนี้มือหนึ่งผมถือกล้องนะ มือหนึ่งผมกรีดยางครับ เพราะว่าผมไม่มี ที่ตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ ผลที่ได้ครับ น้ำยางไหลดีมากครับ ตอนนี้ทาไปแล้วนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับ ดูต้นนี้ครับ ดูครับ จุดดีมากครับ นี่ครับ ไหลดีนะครับ ดูครับ นี่ครับ ถ้าเราทายาไปแล้วนะครับ ผมลืมบอกไปอย่างนะครับ ถ้าทายาไปแล้วเราต้องกรีดวันเว้นวันเอานะครับ เพราะว่ายางมันจะไหลทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เราก็ ถ้าเรากรีดสองวันหยุดวัน ถ้าเรากรีดสองวันหยุดวันเนี่ย แล้วก็เรากรีดวันแรกเสร็จวันที่สองเนี่ย หน้ายางจะเปียกครับ หน้ายางจะน้ำยางมันยังไม่ยังไม่แห้งดีครับ มันจะแฉะ ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แกะยากด้วยครับ เลอะมือเลอะอะไรหมดครับ ใช้วิธีการกรีดวันเว้นวันเอานะครับ เพราะว่ายางมันออกเยอะนะครับ ถ้าเรากรีดวันเว้นวันยางก็จะไม่โทรมด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลืมพาท่านผู้ชมดูว่ายางออกเยอะแค่ไหนครับนี่ครับ ยางที่ได้นะครับ ที่ทายาไปแล้วนะครับ อันนี้ ยางผมสีมีดนะครับ ดูครับ นี่แกะออกจากกะลาแล้วนะครับ สีมีดครับ เรามาดูผลงานต้นอื่นนะครับ อันนี้สีมีดนะครับ ก็แขนแค่นี้ก็ถือว่าออกเยอะแล้วนะครับ มันเป็นยางหน้า เป็นยางหน้า หน้าฝนนะครับ ยางหน้าฝนจะจะออกไม่ค่อยดีเท่าหน้าหนาว แต่ถ้าทายามันออกระดับนี้ก็โอเคแล้วครับ ถือว่าเยอะนะครับ ดูครับ ผมแกะขาวทั้งสวนแล้วนะครับ ยางสีมีดนะครับ วันนี้ก็จะได้ขายแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ